นะครับไม้แรกครับไม้แรก
ไปเบิ่งดูว่าเขียดมันผิด
เห็นหุ้งมาเหรอตา
ตาคนบ่
ระวังเด้อ รถจอดอยู่ทุกที่ทุกหม่องเลย
ไม่
นั่นเห็นบ่
ถีบแม่งลงให้หน้าสว่าง มอไซค์ไปเลยนะ ยาละสูยาละ มอไซค์
ว่าอย่าพลาดนั่นมั่วใส่
เออ
ไปละขั้นเด็ด
<laughs> พูดไทยกับจำมันเป็นไปได้นะ
โอ้โอ้นอนสว่างเดี๋ยววะ โอเค
อ้าวครับผมเฟลนะครับเฟล
อ๋อ
มันมันตายแล้ววันไหนก็บ่โดดนะ
มันมาตายเอ้าโอ้ถือสวบโอ้ยเหลื่อมเลย ว่าถือสวบตัวนี้
ขาขาขาหน้าวะ
ขา
เออขาหน้าไปวะ
ขาหลัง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  มือขาดเลยวะ
ทั้งเบิดมีจะขาสี่ขามันสวบขาแด
สวบมันสวบ
ขาได้ก็ได้ขอแต่ว่ามีคน
มันสวบ
<laughs> มันแม่นแล้วบ่บาดนี้
มันสวบฟังนี่ไหม
อ๋อ
โอ้บติดบติดครับบติด
อ่าไม้แรกว่าติดนะครับเนาะไม้แรกเนาะ ต่อไปไม้สองครับผม
อืม
โอ้อันนี้สามล้านนี่
โอ้ คือเห็นติด
เอ้าเบ็ดผมตัวเนี่ย
แมนตัวพอ
ปีก้อนเห็นติดป้ายไว้ห้ามจับปลาอยู่
แม่งบาดนี่ เพิ่นนี่เหลือแต่หัวครับ
เบิร์ดครับเบิร์ดครับผม อ่าเปลี่ยนครับเปลี่ยน เอามาซักไว้กันนะแล้วแต่ใส่มันจมลงไป
เอาไว้นี่
โอ้ย จอปลาควันปะ
ไม่ ปลาเข็งมากินปุ๊บแล้วปลาคอมากินตัวเดียว
ว่ะ เคยอยู่ด้วยเคยเคยอยู่ด้วย
ของผมมีขั้นหนึ่งอยู่เด้ ที่ไสวะ
ไปเป็นผู้กอบปลาเข็งใส่กระคักใจยังว่าเบ็ดจะฟังอยู่เบื้องดวงเบ็ดกระรู้ตัว
ย่างน้ำเสี้ยนนะครับเสี้ยนหนังต่อเลยนี่ สายยาไปเลยมาง่ายนะครับพออ่อนนะครับ
บ่คิดว่าจะได้มายังไง
ว่าจะได้เป็นเสี้ยนหน้าเบิดจะทงครับ
แม่นครับพออ่อนย่อมาจากยังครับ
เออ
ผัวอีบุ๋มครับ อันนี้ เงียบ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 
โอ้โหก็สิหัวอยู่บุญ
ความจริงก็คือความจริง
โอ้ก็หัวเอาตัวหัวบ่อจังตัว หัวอยู่บุญ หัวอยู่บุญไม่ใช่หรอ
ก็พออ่อนแล้ว พอบอก แปลว่าอะไรเด้
นี่บ่
นะ
หัวอยู่บุญนั่นไม่ใช่ผมเฮียนงาน
จากแล้วกลับมาวังเว้นยังเห็นไอ้ ไอ้ยังก็ขี้ดิน สิเครื่องบ้านแล้วเด้อ
จานรุดนะ
ฮะ
จานรุดนะ
อ๋อจานรุดบ่ ย่างได้แล้วบ่ซุมื้อนี้
รอให้ฟัง
แต่ปีที่แล้วมาเยี่ยมเราอยู่เด้อล่ะ
หัวคือมากกันเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปรู้
คนเคย
มากล้ากับหาเชื่อกันไม่ให้
แต่ก่อนก็โอ้ย
เดี๋ยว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 
พี่เนียนดำนะ ไหน
ถ่ายยังถ่ายยัง เก็บเก็บเก็บ
ๆอ่านกำลังหาเงียอยู่นะครับ
โอ้ย
คิดว่างูบ่เนี่ยเนี่ย ไม่ ใส่เลยเนี่ย
โอ้ยไปแล้วพ่อเอ้ย
โอ้ย
บ่ทันไหม
กล้องไม่เห็นน้ำเนาะ ไว้ให้หูน้ำแหละ
โอ้ยตาย
กูย่างหลังกับเมาเนาะ
อ๋อ
กูย่างหน้าโอ้
เห็นแต่แค่แนบมัน
โอ้ยบ่เคยได้หยังหรอกสาสาหน่วยเนี่ย
แม่นครับ
ได้บ่ได้มืออื่นเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวจะพา